ครับวันนี้หมอเปากลับมาคลินิกปากท่อราชบุรีแล้วนะ ก็ไปกรุงเทพตั้งหลายวันคลินิกกรุงเทพนะคราวนี้อยู่คลินิกปากท่อแล้ว ผู้ที่ป่วยก็ เข้ามาได้เลยนะครับผมแม้อยู่ที่ไหนก็ตามนะ ก็ คนไข้ก็โทรปรึกษาตลอดอยู่แล้วนะครับไม่ทิ้งคนไข้อยู่แล้วครับ วันนี้เราก็จะมาว่ากันเรื่องสมุนไพร ครับผมว่าสมุนไพรอะไรแก้อะไรได้บ้างนะครับเป็นห่วงคนไข้ทุกคนนะ วันนี้จะมาคุยเรื่อง สมุนไพรรักษาโรค ริดสีดวงทวารนี่นะเพราะว่าเป็นบ่อยๆเข้าเนี่ยนานๆไม่ดีครับถามว่าทำไม ท้องผูกบ่อยๆเป็นริดสีดวงแล้วอนาคตมีความเสี่ยงนะความว่าเสี่ยงโรคอะไร โรคร้ายที่จ้องฉวยโอกาสมันมีอยู่แล้วนะมันจ้องจะมาเล่นงานเราอยู่แล้วนะ มันไม่ได้มาตรงไงมันฉวยโอกาสอะนะ อะไรที่ เป็นแล้วบ่อยๆเป็นเรื้อรังเป็นไม่หายนั่นระวังเลยนะตรงนี้น่ากลัวมากมันจะมาเล่นงานเราตรงนี้แหละนะ โอเควันนี้หมอเปาจะมาพูดสมุนไพรอะไรนี่ เพชรสังฆาตนี่รักษาโรคริดสีดวงนะ แม้แต่จะรักษาหายแล้วก็ตามท่านต้องเน้นเลยนะห้ามท้องผูก นะพอท้องผูกปั๊บอักเสบปั๊บมันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นได้อีกนะพอรักษาหายแล้วก็ต้องป้องกันด้วยนะทานผักผลไม้เยอะๆต้องการให้ลำไส้ใหญ่และกระเพาะลำไส้เล็กเนี่ยทั้งหมดเลยแหละนะ มีกากอาหารและไฟเบอร์มากๆร่างกายก็จะสมบูรณ์ อันนี้สมุนไพรนี่ให้ดูเลยให้ดูใกล้ๆใกล้ๆนี่ อันนี้เลยนะครับอันนี้เรียกว่าเพชรสังฆาต นะเพชรสังฆาตนี่นะ รักษาโรคริดสีดวงทวารชะงัดนักแลนะ ทำยังไงวิธี รับทานวิธีทาน นี่นะหนึ่งข้อ หนึ่งข้อนะเดี๋ยวต้องให้ดูดีๆหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้ออย่างเงี้ยนะ เราก็ฝานบางๆนะฝานให้บางเลยเดี๋ยวยัดเข้าไปในกล้วยกล้วยสักคำหนึ่งนะกลืนไปเลยถามว่าทำไมต้องไปยัดในกล้วย ไม่ยัดไม่ได้นะมันคืน <laughs> เดี๋ยวมันคันด้วยนะยัดไปในกล้วยแล้วก็กลืนกลืนจนฝาจะหมดข้อนะเฉือนบางๆนะจำไว้เลยนะ เพชรสังฆาตรักษาริดสีดวงนะโอเคมีปัญหาทุกโรคทุกการปรึกษาหมอเป้านะ 0852287919 0852287919 พรุ่งนี้จะมาพูดเรื่อง นะคุณผู้หญิงคุณสุภาพสตรี ทั้งคุณสาวน้อยสาวใหญ่ก็ตามนะ พูดเรื่องความงามพรุ่งนี้จะมีสมุนไพรเรื่องความงามโอเควันนี้แค่ก่อนแค่นี้ก่อนโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ